Nie, nie są.
To postaw, no.
Jajo robiają.
Czy to nie jest igranie ogniem? It's not playing with the fire. A nie,
Dobra, on zaraz.
Zaraz nie będzie chciał i pójdzie sobie.
นี่ครับพี่น้องเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับนี่ครับพี่น้องกินไข่ครับ
Kurde, szybkie sobie, jakby tak chciał, to by
Tak, tak.
Abner, Celia.
Rzućcie jedno jajo.
A jak on się oblizuje? Też nie mają.
โอ้โหกินไข่โอ้โห เอาไข่มาเป็นถาดเลยครับนี่ครับ ไข่ไก่ครับพี่น้องมาให้น้องกินครับนี่ครับ ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ บางคนเพิ่นก็จะมาท่าส้มน้องตัวเงินตัวทองเนาะแต่ช่วงค่ำนี้ไม่ขึ้นมาหรอกครับ วันนี้ไม่เห็นนะวันนี้ครับ เป็นสาวฝรั่งเป็นปลาฝรั่งมาท้าส้มครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวตรงนี้นะครับ ช่วงค่ำเนาะช่วงค่ำของต้นปี 2568 นะครับ เอ๊วันนี้น้องไม่ขึ้นมาครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็รอชมครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งนี่ โอ้โหนึกว่าจะไม่เจอนี่ ว้าว โอ้โห ตัวใหญ่มากครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ โอ้โหตัวใหญ่จริงๆครับ นี่ครับ ว้าว ด้านตรงข้ามก็เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับมาฝั่งนี้เนาะนี่ครับตัวใหญ่ใหญ่ครับ นี่ครับเหมือนจระเข้เนาะนี่ครับเหมือนครอโคไดล์ครับ ว้าว <laughs> โอ้โห <laughs> ตัวใหญ่จริงๆ <laughs> ว้าว <laughs>
Я же говорил, что
นี่ตอนนี้ สาวน้อยบ่าวฝรั่งเพิ่นก็มา เบิ่งเนาะนี่ครับก็มากับคุณพ่อคุณแม่ครับ <laughs> โอ้โห ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ ส่วนมากก็เป็นฝรั่งนะครับมาที่สวนลุมพินีนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บางคนก็มาหาชมวิวบางคนก็มาออกกำลังกายครับ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครนะครับทุกคนนะครับ สวยงามครับ โอ้โหสวยๆนี่ครับ เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับนี่ด้านนี้ก็มาถ่ายคลิปครับ นี่เห็นบ่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาถ่ายคลิปเนาะนี่ โอ้โห สวยๆภาพยามเย็นของกรุงเทพมหานครนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวพาเดินชมต่อครับ เรามาด้านนี้กันดีกว่า ด้านนี้กันดีกว่าเพราะว่า <laughs> ด้านนั้นเสียงเพลงดังครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับทุกคน มาชมน้องตัวเงินตัวทองหรือว่า ตะกรวดเนาะ นี่ครับ ขึ้นมาบ่เนาะ อ๋ออันนี้เป็นป่าครับ อันนี้เป็นป่า ไม่ขึ้นมาวันนี้ น้องไม่มาครับ อันนี้เป็นเต้าเป็นเต้าเป็นปลาครับ เป็นสาวฝรั่งครับ นี่เป็นปลาฝรั่ง เป็นเต่า ปลาเต็มครับพี่น้องครับปลาเยอะมากครับนี่ครับ ด้านพูนก็คือวันแบงคอกครับ ด้านตรงข้ามก็เป็น ดุสิตธานีครับด้านนี้ โอ้โห สวยๆภาพยามเย็นเนาะนี่ครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับมา วิ่งออกกำลังกายมาเดินออกกำลังกายครับ ด้านนี้ก็เป็น มองออกกำลังกายครับ เป็นเพเก่าเนาะ หนังเต็มครับพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายมือนี่ครับ มารอชมน้องตัวเงินตัวทองจะขึ้นมาบ่เนาะวันนี้ <laughs> นี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งครับเรามาชมกันดีกว่า นี่น้องขึ้นมาแล้วครับตัวใหญ่ใหญ่ครับป้า
To postaw, no.
A tak
Czy to nie jest igranie ogniem? It's not playing with the fire. A nie,
Dobra, on zaraz
Zaraz nie będzie chciał i pójdzie sobie.
นี่ครับพี่น้องเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับนี่ครับพี่น้องกินไข่ครับ
Kurde, szybkie sobie, jakby tak chciał, to by dziabnął.
Tak, tak. Abner, to ja.
Rzućcie jedno jajo.
A jak on się oblizuje? Wszyscy nie mają ten.
โอ้โห กินไข่ โอ้โห
No właśnie.
To nie moje.
No to pięknie, nie?
<laughs> กินไข่ <laughs> โอ้โห เป็นสาวฝรั่งเป็นบ่าวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ สุดยอดเนาะ โอ้โหภาพยามเย็นนี้ ร่มรื่นซะเหลือเกินตรงนี้ก็ไม่มี พี่น้องเมียนมามาเนาะ ไม่เหมือนแถวสวนหลวงร9แถวสวนจตุจักรส่วนมากก็เต็มไปด้วยเมียนมาครับแต่ตรงนี้ส่วนมากก็ เป็นฝรั่งครับนะครับ ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับโอ้โหวันนี้ สุขใจสุขใจอีกแล้วเช่นเคยครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาปุ๊บก็มาถ่ายคลิปปั๊บครับ <laughs> ตัวใหญ่จริงๆครับนี่ครับ ป๊าดขายจระเข้นะพี่น้องนี่ครับ
Det kan jeg se den store springvand midt i det hele.
Chyba jeszcze
Nie,
No, nie, nie, nie martw się tego. Karol tego nie wie, to tak,
โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆครับ <laughs> แต่พื้นที่นี้ก็ไม่รู้ว่ากว้างกี่ไร่นะครับ ก็คงหลายร้อยไร่เนาะพี่น้อง ฮอดพู้นครับนะครับ ก็มีสะพานมี ทางย่างออกกำลังกายครับ โอ้โฮ สวยงามภาพยามเย็นนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เต็มเต็มตอนนี้นี่ครับ เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ <laughs> ขวัญใจ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะพี่น้องนี่ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โฮ ไม่กลัวเนาะ <laughs> ไม่กลัวนะพี่น้องนี่ครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้โฮ วันนี้เต็มๆวันนี้ โอ้โฮ เอาไข่มาเป็นถาดเลยครับ นี่ครับ ไข่ไก่ครับพี่น้องมา ให้น้องกินครับ นี่ครับ โอ้โฮ <laughs> โอ้โฮ วันนี้สุขใจสุขใจ <laughs> ซื้อไข่มาเป็นถาดเลยครับ <laughs> ว้าว กินอย่างเดียวเนาะ <laughs> กินโชว์กินโชว์ครับนะครับพี่น้อง นี่ด้านนี้ก็มีครับ ด้านนี้ตัวไม่ใหญ่ ด้านนี้เป็นตัวน้อยครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็นตัวน้อย
Temu małemu trzeba. Kuba?
<laughs>
Myślał, że masz jajko.
Yes. Sama się do tego.
ด้านนี้เป็นตัวน้อยครับพี่น้องนี่ครับด้านนี้เป็นตัวไม่ใหญ่ครับนี่ครับ โอ้โห <laughs> กินอย่างเดียวเนาะกินไข่ครับ กินไข่ ซื้อไข่มาเป็นแผงเลยครับ
See? He's not so greedy anymore.
Yeah, because I think he ate enough.
โอเคโอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ในที่สุดเราก็มาเจอจนได้เนาะนี่ครับ แต่ด้านนี้ตัวใหญ่ใหญ่นี่ครับ ก็เหมือนจระเข้เหมือนโครโคไดล์นะพี่น้องนี่ครับนี่ครับกินไข่เนาะนี่ครับ นี่ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับนี่ครับ <laughs> ถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญเธอมาเที่ยวชมมาอย่างพักผ่อนมาเบิ่งน้อง ตัวเงินตัวทองอยู่ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครนะครับทุกคนนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็ ตั้งใจมาชมภาพบรรยากาศเนาะ มาเบิ่งน้องตัวเงินตัวทองครับด้านนี้ก็เป็นน้องแมวเหมียวเมียวเมียว เมียวเมียว เมียวเมียว <laughs> เป็นน้องแมวเหมียวนะครับ โอเคตอนนี้ เลิกเต้นแอโรบิกแล้วเราก็ เดินมาตรงนี้ได้ครับทุกคน ตรงนี้ก็เหมาะแก่การมาทำบุญเนาะมาปล่อยปลาครับพี่น้องนี่ครับ ตรงนี้ก็สามารถมาให้อาหารปลาได้นะครับนี่ครับ ปลาหลายหลายพี่น้องนี่ครับปลาเต็มครับนี่ครับ นี่ ปลาเยอะจริงๆ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ หลังจากได้พาพี่น้องไปเที่ยวชมวัดชมวาเนาะ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวสวนลุมพินีครับ ตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ นี่ครับ นี่ <laughs> เป็นบ่าวน้อยมา เต้นกับพ่อแม่ครับนี่ <laughs> น่ารักจริงๆครับนี่ครับ <laughs> เป็นบ่าวน้อยมาเต้นเนาะมาออกกำลังกายครับนี่ครับ <laughs> น่ารักจริงๆครับนี่ครับนี่ครับ น่ารักจริงๆ นี่ครับ เริ่มค่ำพวกนกกาฮ้องกากๆเนาะนี่ครับ นกกาฮ้องกากๆครับช่วงค่ำครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกากว่าๆ นี่มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ ถ้าไปมุมนั้นก็ จะเจอน้องเต็มๆนะครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ เดินไปเนาะ แต่ด้านนี้น้องไม่ขึ้นมาครับด้านนี้ โอเคเรามาด้านนี้ดีกว่า นี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับ นี่มาถ่ายรูปครับ <laughs> สวนลุมพินีนี้ก็ถือว่าเป็นสวนที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มาเยอะมากเนาะ มาเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าก็อยู่เคอเนาะอยู่เคอ สีลมครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านท่องเที่ยวเนาะ แถวสีลมนี่ครับ ด้านพูนตรงไปก็จะเป็น แยกศาลาแดงครับนี่ครับเป็นบาร์ฝรั่ง เป็นซาฝรั่ง ตอนงานกาชาดสวนลุมนะครับตรงนี้คนมาเป็นแสนครับ คนมาเป็นแสนหลั่งไหลมาเที่ยวงานกาชาดครับ คนมาเป็นแสนแต่ก็ ไม่มีขยะนะครับ ตรงนี้ก็มีความสะอาดมากครับ ก็มีแต่พวก ใบไม้ครับเบอร์ไม้ใบไม้ ร่วงหล่นตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ แต่พวก เศษขยะพวกขวดพลาสติกไม่มีเลยครับ ก็ขอชื่นชมเด้อ ด้านนี้ก็เป็นหม่องนั่งพักผ่อนครับ หม่องนั่งแบบชิลๆมา รับลมยามค่ำครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ทางเข้าก็จะมีการเต้นแอโรบิกนะครับ งั้นเราก็มาขอจบคลิปตรงนี้เนาะ ถ้าเดินไปคิดว่าจะมีเสียงเพลงนะครับ <laughs> ครับ ด้านนี้ก็มาตัดผมครับนี่ครับ มานั่งตัดผมนี่ครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ สาวฝรั่งบ่าวฝรั่งครับ แต่ตรงหน้ามีเสียงเพลงนะครับ โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อ ถ้าใครว่างก็ขอเชิญชวนครับ ขอเชิญให้มาออกกำลังกาย ขอเชิญมาชมน้องตัวเงินตัวทอง อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย